คนเฮามันสิมีอยู่สามประเภทครับพี่น้อง ประเภทที่หนึ่ง สร้างตัวตนของเจ้าของ สร้างแบรนด์ สร้างผลิตภัณฑ์ หรือว่าสร้างสิ่งต่างๆของเจ้าของขึ้นมาโดยตัวเจ้าของเอง จากความสามารถของเจ้าของเอง ประเภทที่สองก็คือสร้างตัวตนของเจ้าของโดยการไปลอกการบ้านของผู้อื่น แล้วก็มาอะแดป มาดัดแปลงให้มันเป็นของเจ้าของ ดัดแปลงนิดๆหน่อยๆ ดัดแปลงหลาย เพื่อที่สิเฮ็ดให้เจ้าของได้มีแบรนด์เป็นของเจ้าของ ประเภทที่สามคือ ลอกมาทั้งดุ้นเลย บ่มีการดัดปงดัดแปลง ลอกทุกสิ่งทุกอย่าง ลอก เพราะว่าดัดแปลงบ่เป็น บ่มีความคิดสิดัดแปลง คันคิดสิเฮ็ดดัดแปลงหรือว่าเสริมนั่นเสริมนี่เข้าไปนี่ก็คือพังระเนระนาดครับพี่น้อง มันสิมีอยู่แค่สามประเภทนี่แหละครับพี่น้อง หนึ่ง คนเฮ็ดเอง สอง ไปจดจำไปลอกมาเพื่อสิดัดแปลง เพื่อที่สิไปเปลี่ยนแปลงโน่นนั่นนี่ เพื่อที่สิเอาไปใช้ประโยชน์ เพื่อที่ให้เข้ากับเจ้าของนะ สาม ลอกมาทั้งดุ้นเลย บ่ดัดแปลง บ่ว่าสิเป็นรูปทรง บ่ว่าสิเป็นรสชาติ บ่ว่าสิเป็นแพ็กเกจจิ้ง นี่แหละครับพี่น้อง เขาถึงบอกว่า ความสามารถคนเฮามันบ่ท่อกันครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มื้อวานนี่ มื้อคืนนี่นะ ลาวก็เลยออกมาโพสต์ว่า การจะทำอะไรหรือทำธุรกิจ เราต้องทำด้วยไอเดียความคิดของตัวเอง มันโคตรจะภูมิใจมาก พี่น้อง ถูกต้องครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วลาวสิเฮ็ดอีหยัง ลาวก็เฮ็ดออกมาด้วยความคิดของลาวเอง ไอเดียของลาวเอง ความสามารถของลาวเอง บ่ว่าสิเป็นกาแฟ บ่ว่าสิเป็นอีหยังล่ะ ชาเขียว บ่ว่าสิเป็นโกโก้ บ่ว่าสิเป็นในหลายๆอย่างครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นอีหยังต่ออีหยังหลายๆอย่าง ที่ลาวได้เฮ็ดออกมา ลาวได้อันนี้ออกมา บ่ว่าสิเป็นยาสีฟัน บ่ว่าสิเป็นโน่นนั่นนี่นะ เป็นความคิดของลาวที่ลาวสิเฮ็ดออกมา แล้วก็ฟินคลับ ฟินแลนด์คาเฟ่ แคบมงแคบหมูนะ หรือว่าสิเป็นกลุ่มปิด ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ลาวคิดออกมาจากไอเดียลาว คิดทุกสิ่งทุกอย่างออกมา แต่ว่ามันก็มีนะครับ บางคนครับพี่น้อง ลอกการบ้าน ก็ลอกจนฮอดมื้อตายแล้วครับ อันที่ผมว่ามีอยู่สามประเภทนะครับ แต่บางคนก็ลอก ลอกจนฮอดมื้อตุยพุ้นนะพี่น้อง นะ คิดบ่คิดหยังบ่ออกก็ลอกอย่างเดียว เนี่ย ลอกบ่นึงมาเนิดครับ <laughs> แบบว่ากูบ่คิด มึงเฮ็ดหยังมา กูลอก มึงเฮ็ดกลุ่มปิดออกมา กูลอก มึงร้องเพลงนี้ออกมา กูลอก จั่งซี้นะครับพี่น้อง มึงเฮ็ดกาแฟมา กูลอก ลอกการบ้านครับพี่น้อง แต่ว่ารสชาติมันบ่ได้ซะเด้บาดทีนี้ รสชาติมันบ่ได้ แม่นบ่ล่ะ บางคนก็ไปซิมแล้ว ไปซิมกาแฟของบางเจ้าแล้วครับพี่น้อง ของอีป้าข้างบ้าน ของอีป้าข้างบ้านได้ละ มันมาลอกการบ้าน ไปซิมแล้วบ่ผ่านครับ จืดเจียวเร็วอยู่ นั่นเห็นบ่ครับพี่น้อง ชีวิตคนเฮาก็จั่งซี้ล่ะครับ คันคิดบ่ออกก็ไปลอกเขา มันสิมีคำคำหนึ่งนะครับเด้อ โง่แต่ขยัน ให้นำไปให้มันตุยไปซะ จั่งซี้นะ มันเป็นคำที่บอกว่าโง่ตำหน้าตำหลัง บ่มีความคิด ตำหน้าตำหลัง แล่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ โง่แล้วเฮ็ดธุรกิจน่ะนะพี่น้อง ให้เอามันไปตุยนะ นั่นแหละ แต่ไปลอกการบ้านเขา เห็นเขาเฮ็ด ก็อยากเฮ็ดนำเขา ก็เลยไปลอกการบ้านเขา ก็คิดว่าเจ้าของสิเฮ็ดได้ดีคือเขาน่ะ สุดท้ายมันก็ได้ส่ำนั่นแหละพี่น้อง ได้ส่ำนั่นแหละ มันสิเฮ็ดไปได้จั่งใด แม่นบ่ล่ะ ความคิดความสามารถ การตะลงการตลาดก็บ่มี จักเป็นหยัง อีป้าข้างบ้านบางคนนี่ก็ไปพู้น แล่นไปหาบริษัทของไอ้กาแฟ กาแฟของไอ้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เฮ็ดไว้ ก็แล่นไปหาเขา บอกว่าเอาสูตรนี้เลย สูตรนี้เลย จั่งซี้นะครับ อีป้าข้างบ้านจั่งซี้นะ จะเป็นผู้ใดล่ะป้าข้างบ้าน ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน ไปก็ว่าบ่ได้คือเขา พี่น้อง แตกต่างกันเด้ ไปเพื่อที่สิลอกไป เขาเอิ้นว่าจั่งใด เฮ็ดในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดอะ แต่อยากจะทำน่ะ อยากจะเอาชนะ เฮ็ดในสิ่งที่ตัวเองบ่ถนัด เจ้าของถนัดเรื่องหยัง แต่ว่าบ่เฮ็ด ตำหน้าตำหลัง ตำป่าตำดงไป จักแม่นหยัง ลอกการบ้านไปมั่วซั่วมั่วตัวไปเบิดพี่น้อง บางคนก็ไปขายลิปสตงลิปสติกก็มี บ่ฮู้ว่าผู้ใดล่ะครับ ขาย แต่ว่าการตลาดก็บ่มีพี่น้อง การตลาดบ่มีอิหยังที่มันเป็นแบบที่แตกต่าง ความแบบว่าครีเอทออกมา การแบบว่าผลิตภัณฑ์ออกมามันเป็นแบบใด บ่มีครับ เปิดออกมาแล้ว เอ้า มันคือยังอยู่ในร้านสะดวกซื้อแท้แบบนี้ ผู้ใดสิไปอันนี้แม่นบ่ครับพี่น้อง เพราะบางคนมันก็คิดบ่ได้นะครับ ปัญญามันบ่ถึง แม่นบ่ ไอ้อิหยังออกจากไอเดียของเฮามันก็ธรรมดาแหละครับ มันก็ภูมิใจ มันบ่ดีหม่องใดเฮาก็สามารถปรับปรุงไปเรื่อยๆ สามารถเติมทรงเติมสูตร สามารถแก้ไขได้ แต่ว่าคนลอกมันบ่สามารถแก้ไขได้เด้ครับ มันบ่สามารถแก้ไขได้เด้บัดนี้เด้ โจโลจั่งซั้นน่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะสู มันคือเป็นจั่งซี้วะ เอ้ย รสชาติอันนี้นะ รสชาติไอ้ขนมชนิดนี้มันคือจั่งเป็นจั่งซี้วะ มันคือจั่งเหม็นหืนแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดวะ แก้จั่งใดวะ คิดบ่ออกพี่น้อง แต่ว่าคนที่เขาเฮ็ดมาก่อน เอาจากไอเดียเขา มันเหม็นหืนเว้ย แก้ปรับเปลี่ยนแก้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แคบหมูมันเหม็นหืนเว้ย เฮาสิปรับแก้จั่งใด จั่งซี้ แม่นบ่ สุดท้ายก็ได้สูตรออกมาดี บางคนคนลอกลอกเอาเป็นเอาตาย สุดท้ายเหม็นหืนแก้บ่เป็นบัดทีนี้ เนี่ย นี่แหละเขาเอิ้นว่าคนโคตรเก่งครับพี่น้องนะ โคตรเก่งโคตรฉลาด เฮ็ดหยังก็มันก็ภูมิใจล่ะครับ บ่ภูมิใจจั่งใด แล้วก็รวยพร้อม เปิดธุรกิจขึ้นมามีแต่แนวรวยๆ รวยๆ รวยๆ แม่นบ่ ฝากไว้ให้คิดเด้อ สำหรับผู้ใดที่สิมักลอกการบ้านน่ะ นะ คันความคิดความครีเอท บ่อนมันสิบ่เป็นนักธุรกิจบ่ได้อย่าไปเฮ็ด เป็นนักธุรกิจบ่ได้อย่าไปเฮ็ด เว้าตรงๆ ซะ บ่แม่นว่าสิตะบี้ตะบันเฮ็ดอย่างเดียว เฮ็ดแล้วผลสุดท้ายเป็นจั่งใด เจ๊งระเนระนาดมา นะ อันใดต่ออันใดก็เบิ่งคนข้างๆ เด้อว่ามันมีความสามารถส่ำใด แม่นบ่พี่น้อง คนข้างๆ ความสามารถพอกำกานี่ พอเลี่ยมเลนี่ อยากสิพากันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ สุดท้ายก็เดี๋ยวก็โทษกันไปโทษกันมา เดี๋ยวก็หยุมกันเอง <laughs> สภาพ แม่นบ่ โอ้ย เอา คนทำก็ทำไป คนลอกก็ลอกไป คนลอกก็ไม่ท้อ เมื่อคนทำก็ไม่ท้อ คนลอกก็ไม่ท้อเหมือนกันเหรอที <laughs> เอ้า ยินดีกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเด้อ ที่มีผลิตภัณฑ์ออกมาหลายๆ อย่างนะครับนะ เป็นความภูมิใจของเรานะครับ เป็นกำลังใจให้สู้ๆ เด้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อ รวยๆ ไปข้างหน้า นับมื้อแฮ่งรวยไปเด้อ